และในคลิปนี้ผมอยู่กับในเซิร์ฟเวอร์ Legend of RolePlay มีระบบฟาร์ม auto ระบบกาชาปองเด็กใหม่ ระบบเปลี่ยน skin ตัวละคร มีอาวุธ tier 1ให้ craft กันแล้ว อย่าลืมไป craft กันด้วยนะ สามารถเล่นได้ทั้งมือถือแล้วก็ใน PC ใครที่สนใจอยากจะเข้ามาเล่นนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใน Discord Server เลย สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ Legend of RolePlay นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ครั้งแรกนะครับ หรือยังไม่กดติดตามให้กับช่องผมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมเราก็จะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาสัมภาษณ์ผู้เล่นภายในเซิร์ฟเวอร์กันดีกว่านะครับว่าหลังจากที่เซิร์ฟเวอร์เปิดไปเนี่ยผู้เล่นรู้สึกยังไงกับเซิร์ฟเวอร์ อยากแบบฝากถึงแอดมินนะเนี่ยจากใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะนะครับโอเคครับก็ก่อนที่จะไปดูกันฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับผมไป ขออนุญาตสัมภาษณ์เลยนะครับคุณลุง อันนี้เล่นประเทศมากี่วันแล้วครับ
ครับผม เล่นมาตั้งแต่เปิดเลยครับ
อันนี้ ระบบเป็นไงบ้างครับ
ก็ถือว่าดีอยู่ครับแต่ยังมีบั๊กอยู่หน่อย
โอเคครับผมตอนนี้ภาพรวมเต็ม10ให้เท่าไหร่ดีครับ
ให้8ครับ
โอเคถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับ8ก็ถือว่าดีแต่ไม่ดีมากเนาะ
ครับผมเพราะบั๊กมันยังมีอยู่
อันนี้มีอะไรฝากถึงแอดมินไหมครับ
อย่าล้ำให้มากครับ
<laughs> หมายถึงแอดริวใช่ไหมอย่าล้ำให้มาก
ใช่ครับใช่ฝากบอกแอดริวด้วยว่าบะหมี่บอกอย่าล้ำให้มาก
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ ขอรบกวนสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
รบกวนแป๊บเดียว อันนี้เล่นเซิร์ฟเวอร์มากี่วันแล้วครับ
วันนี้วันที่2ค่ะ
<laughs> คุณต้องเดินตาม เดี๋ยว วันนี้วันที่2เหรอครับ
ใช่ค่ะ
เดินตามอีกแล้ว เป็นการสัมภาษณ์ที่ลำบากมาก เป็นการสัมภาษณ์ที่ลำบากมาก
ขออภัยด้วยค่ะ
คิดว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ระบบเป็นยังไงบ้างครับ
ก็โอเคนะคะเล่นสนุกดีค่ะแตกต่างจากเซิร์ฟเวอร์อื่นอยู่บ้างค่ะ
ตอนนี้ภาพรวมในเซิร์ฟเต็ม10ให้เท่าไหร่ดีครับ
ให้5ละกันค่ะ ครึ่งครึ่งค่ะ เผื่อไว้เขาจะพัฒนาเพิ่มขึ้นถึงจะให้คะแนนเพิ่มนะ
โอเคครับผมมีอะไรฝากถึงแอดมินไหมครับ CEO ครับแอดริว
อ่า <laughs> อย่างเดียวอยากเปลี่ยนเสื้อผ้ามากเลยค่ะ แต่ว่าราคาแพงมากเลย
โอเคครับผม ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับพี่
นี่เล่นเซิร์ฟมากี่วันแล้วครับเนี่ย
เล่นมาตั้งนานแล้วครับ
เล่นมาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ระบบเป็นยังไงบ้างครับเซิร์ฟเวอร์
อันนี้
เอาแบบตรงๆเลยครับ
ดีครับดีดีครับแล้วก็มันแบบ มันมีแบบพวกแบบฟาร์ม auto อะพี่มันแบบมันสะดวกสบายดีอะ
โอเคครับตอนนี้เต็ม10ให้เท่าไหร่ดีครับ
เต็ม10ให้10ครับ
โอเคครับผมมีอะไรฝากถึงแอดมินไหมครับ
ผมอยากจะฝากนะครับ อยากให้เซิร์ฟมีแบบพวกแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออยากให้เยอะกว่านี้เหรอ
ใช่ครับแบบพวกแฟชั่นเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้รอบตัวอะไรพวกนี้ครับ
โอเคครับผมโอเคไม่กลัวแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ว่างๆหาซื้อเสื้อใส่ด้วยนะ
เพราะว่าเสื้อใส่ด้วยนะ
โอเคพี่อันนี้ผมก็หามาเล่นเลยเนี่ยแบบมาเล่นนะแล้วผมเรียนอ่ะแล้วผมก็ปล่อยให้มันแบบฟาร์ม auto เลยอ่ะ
อ๋อสะดวกสบายมากเลยใช่ไหม
ใช่พี่
โอเคครับผม ไม่กลัวแล้วครับ
โอเคครับแล้วก็แบบ ให้ไอ้มินแบบเพิ่มอาวุธอ่ะอาวุธที่มันแบบดีๆอ่ะ
โอเคครับจัดไปครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
วิสวัสดีครับอันนี้สัมภาษณ์ไปยังเนี่ย
อ๋อ ยังครับ
ใช่เหรอยังเหรอ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะ
ก็ที่แอดบอกไม้ผมบั๊กครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะ
อันนี้เล่นในเซิร์ฟมากี่วันแล้วเนี่ย
ก็ตั้งแต่เปิดเลยครับ
โอ้ตั้งแต่เปิดเลยถือว่านานอยู่นะ2 วัน
เวล13แล้วครับตอนเนี้ยทั้งวันทั้งคืนอะบอกเลย
โอ้ตอนนี้ระบบเป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับแอร์
ครับดีครับ ระบบเป็นยังไงบ้างครับ
ระบบก็ดีอยู่นะครับชอบตรงที่มี
ครับดีครับ
auto farm นี่แหละ
ระบบเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคชอบที่ตรงมี auto farm เนาะ
ระบบก็ดีนะครับผม
โอเคชอบที่ตรงมี auto farm เนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ภาพรวมเต็ม10ให้เท่าไหร่ดีครับ
8ครับ
ไอ้9.5 9.5ครับ
อีก2คือ bug
โอเคครับผม มีอะไรฝากถึง แอดมินไหมครับ
ฝากถึงแอดมินให้แก้ระบบฟาร์มหมูด้วยครับ ไปแล้วมันไม่เจอครับ ไม่เจอจุดฟาร์มครับ
หมูบินอยู่บนหลังคาพี่
อ๋อ หมูบินอยู่บนหลังคา
ครับหมู
โอเคครับขอบคุณมากครับผม
อันนี้สัมภาษณ์หรือเปล่า
ใช่ครับสัมภาษณ์ทำคลิปอยู่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมทุกคนทุกท่านนะครับ ฝากชื่อผมด้วยนะครับ
พี่ชาย พี่ชายครับ
พี่ชายครับ
พอดีว่าตบหัวผมหน่อยครับพอดีว่าอยากโดนตบหัวครับ โอเค <laughs> อันนี้สะดวกไหมครับขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมครับ
ว่าไงนะพี่
ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ตอนนี้เล่นมากี่วันแล้วครับในเซิร์ฟเวอร์
เล่นเล่นเล่นได้วันนี้เล่นได้วันเดียวเองครับ
อ๋อเพิ่งเข้ามาเหรอ
อ๋อเพิ่งเข้ามาเหรอ
ใช่ครับ
เล่นได้กี่ชั่วโมงละ
เล่นได้กี่ชั่วโมงละ
ประมาณ2-3 ชั่วโมงเหรอครับ
หลังจากที่เล่น2 ชั่วโมงเนี่ยรู้สึกว่าระบบในเซิร์ฟเป็นยังไงบ้างอ่ะ
สนุกดีครับ
อันนี้ตามมาจากช่อง MTVx2 หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
เอ๊ะเอาเรื่องอันเนี้ย ตอนนี้หลังจากที่เล่น2 ชั่วโมงเนี่ยเต็ม10ให้เท่าไหร่ดีครับ
10 เต็ม 10ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับมีอะไรฝากถึงแอดมิน CEO ไหมครับ
ผมขอสาวๆเยอะกว่านี้ได้ป่ะพี่
<laughs> โอเคโอเคขอบคุณครับ <laughs> เข้าสาวๆเยอะกว่าวันนี้ อันนี้เล่นมากี่วันแล้วครับ
เล่นตั้งแต่เมืองเปิดเลยครับ
ตอนนี้ระบบเป็นไงบ้างเนี่ย คิดว่าระบบเป็นไงบ้างในเซิร์ฟ
อ่ะ <coughs> ก็ดีครับ
โอเคระบบก็ดีเนาะ ภาพรวมตอนนี้เต็ม10ให้เท่าไหร่ดีครับ
ให้ 9.5 ครับเพราะมันยังมีบั๊กอยู่
โอเคครับมีอะไรฝากถึงแอดริวไหมครับ
ก็รีบๆแก้บั๊กนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับผม พอดีว่าจะมาสัมภาษณ์ผู้เล่นหน่อยหนึ่งครับเป็นในแบบไปหน่อยครับเป็นในแบบไปหน่อยครับอันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ว่า ไลออนคิงครับ
อ๋อไลออนคิงครับพอดีว่าอยากจะสอบถามว่าเซิร์ฟเวอร์ Legend เนี่ยระบบเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้
สาวหมวยสวยเต็ม พร้อมจัดครับ
สาวมวยพร้อมเต็มด้วยโอ้โห อันนี้ เซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ให้คะแนนเซิร์ฟเวอร์กี่คะแนนครับเต็ม10
ผมว่ายังไม่เต็ม10อ่ะพี่เพราะมันยังมี bug อยู่อ่ะเอาไป8ก่อนแล้วกันมันยังไม่เต็มร้อย
โอเคมีอะไรฝากถึงแอดริวไหมครับ
มีครับ ลูกพี่มาถึงผมก็ได้เดินอ่ะกว่าผมจะได้รถมาก็แล้วเขารีตัวลูกพี่ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมฟาร์มไปเรื่อยๆมันไม่ง่ายนะแต่มันไม่ยากสู้ๆครับทุกคน
ครับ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 
โอเคเดี๋ยวพี่ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะ
ได้ครับได้
เดี๋ยววันนี้เป็นนายแบบไปพี่ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้
หลังจากที่เข้ามาเล่น
หลังจากที่เข้ามาเล่น
ก็ดีนะครับ แต่มันยังมีระบบบั๊กมาครับ
โอเคครับ ตอนนี้ก็แอดเขากำลังแก้อยู่ครับ
โอเคครับ
อันนี้อยู่เฉยๆนะครับอยู่เฉยๆเลยครับ <laughs> อยู่เฉยๆนะครับ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ ให้คะแนนเท่าไหร่ดี
ให้ประมาณ7ครับ
โอเค อันตอนนี้สังคมในเซิร์ฟเวอร์เป็นไงบ้างครับ
ดีครับดีเลย
ตอนนี้ดีใช่ไหมครับ
ดีครับ
อันนี้มีอะไรจะฝากถึงแอดมินไหมครับ
ใช่ครับ ไม่มีเรื่องเลย
C ฝากถึง CEO ไหมครับ
ขอเงินหน่อยครับ
<laughs> เฮ้ยแอดมินให้เงินไม่ได้ดิ โอเคครับ เดี๋ยวเริ่มใหม่นะ อันนี้เล่นมากี่วันแล้วครับ
2 วันครับ2 วัน
เฮ้ย2 วันแล้ว คิดว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ระบบเป็นไงบ้างครับ เอาแบบตรงๆเลยครับ ตรงๆเลย
ก็ใช้ได้ครับ
เอาแบบตรงๆเลยครับตรงๆเลย
ระบบดีมากครับใช้ได้
อืม โอเคครับ เต็ม10ให้เท่าไหร่ดีครับตอนนี้
ให้11ครับ
เอ๊ะ11ละ แล้วก็คำถามสุดท้ายครับ อยาก ฝากถึงแอดมินอะไรบ้างครับ แบบอยากให้มีอันนู้นอันนี้ อันนั้นอยากได้อันนี้อย่างเงี้ย อ้าว
ผมอยากให้มีแจกกาซาให้ผม
<laughs> แจกกาชาเหรอโอเคโอเค พี่ให้ไม่ได้อะดิ
ผมไปฟาร์มต่อละ
โอเคครับ ไปก่อนละ
ครับ
แล้วเจอกันที่ Legend of RolePlay เล่นได้ทั้งมือถือแล้วก็ใน PC ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใน Discord Server นะครับ